อ่ะมื้อนี้เฮ็ดหยังคะ
อ๋อ มื้อนี้สิซั่วข้าวปุ้นจ้า เราก็มาเก็บผักหลังบ้านเราสิมีอยู่สามชนิดในกระถางเดียว มีใบกะเพราเทื่ออยากผัดกะเพรา อันนี้ก็สะระแหน่ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ซั่วข้าวปุ้นก็แฮ่งแซ่บมื้อนี้เราสิซั่วข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้พริก พริกหยวกพริกหนุ่มเทื่อเราอยากตำน้ำพริกนะคะ ในกระถางเดียว อยู่คอนโดก็ปลูกได้นะ
สวนครัวลอยฟ้าเดะนี่ รู้จักบ่
ครัวลอยฟ้านะจ๊ะ
นี่นะคะเราก็ได้ตัดใบมันมาได้สี่
ประโยชน์หลายอย่างพอแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราสิไปซั่วข้าวปุ้นซั่วข้าวปุ้น
ห้าอันแล้วค่ะ ซั่วข้าวปุ้น
เว้าแบบภาษาลาวเด้อมื้อนี้
มื้อนี้ขออนุญาตเสียงซาวด์แทร็กนะจ๊ะ เพราะว่าเรามาอยู่ไทยโดน คนก็ว่าอู้หวานคือเว้าอีสานเป็นซั้นโอ๊ยมึงรู้น้อยซะแล้ว กูแฮ่งสาวอีสานเว้าลาวเก่งเด้อสิบอกให้ อันนี้ หัวหอมจ้า หอมแดง
วัตถุดิบได้อจ้า
อืมมี
ก็สิมีปลาร้าข้าวปุ้นอะไรนะ
หัวหอม
หัวหอม
บักถั่ว
บักทั่ว
แล้วก็อันนี้สะระแหน่
นั่นน่ะแน่
อันนี้น้ำปลาร้าแม่หยังนั่น อ่านเบิ่งกันน่ะช่วยกันทำมาหากินได้ลูก แม่วาสนาหรือแม่ลำพึง
แม่โบล้ำ
เฮ้ย น้ำปลาร้าแม่บุญรำอันนี้ปะอันนี้เราก็จะกินกินเยอะเยอะได้นะ เพราะว่ามัน แก้หวัด แก้ตันดังนะเอาความจำปาดหนังนี้กับบอกค่ะอันนะ
อ๋อ แล้วก็ฉีกฉีกฉีกใส่นี่
หยิบมาทีหลังก็ฉีกแบบให้มันเล็ก
ทาโกะ
ๆ นี่เวลาเรายำเราจะได้ยำง่ายๆ เออ
เจ
เธอต้องไปเอาน้ำแบบมาล้างมือมันจะไม่ได้ไม่ติดมือนะคะ
มา แล้วก็มี
ฉีกทางยาวนะลูก ตะแกรงนะคะ แล้วเราก็นี่นี่ฉีกนี่ค่ะลูก
อุ้ยเด้งมาก
ค่ะ
เป็นตะแสบ
ผู้ใดส่งเอียงมา?